หลังจากที่อิสราเอลได้ออกมาประกาศว่าจะทำการโจมตีสถาบันทางด้านการเงินที่สนับสนุนกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในเลบานอนในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาอิสราเอลก็ปฏิบัติการโจมตีแล้วครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงาน ตามการรายงานจากชาวบ้านในกรุงเบรุตประเทศเลบานอน อาคารหลังหนึ่งในเมืองดาฮิเย กรุงเบรุตประเทศเลบานอนถูกกองทัพอากาศของอิสราเอลเข้าทำการโจมตีครับเป็นการโจมตีด้วยความแม่นยำ ตามคลิปภาพที่ชาวบ้านได้บันทึกเอาไว้อาคารหนึ่งหลังได้พังยุบลงไป มีหลายจุดที่กองทัพอากาศอิสราเอลได้ปฏิบัติการเข้าทำการโจมตีครับ ตามการรายงานด้วยคลิปภาพจากชาวบ้านในท้องถิ่น อย่างน้อยมี2พื้นที่เป้าหมายคือในดาฮิเยซึ่งคาดว่าคงจะเป็น ธนาคารที่สนับสนุนทางด้านการเงินหรือสถาบันการเงินที่สนับสนุนกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ และอีกจุดหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกับสนามบินในพื้นที่กรุงเบรุตครับ มีกลุ่มควันสีดำสีเทาพวยพุ่งขึ้นมาในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา นี่เป็นคลิปภาพจากชาวบ้านในท้องถิ่นที่ได้บันทึกเอาไว้หลังจากที่กองทัพอากาศอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่บางพื้นที่ในกรุงเบรุต กองทัพอากาศของอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในกรุงเบรุต ตั้งแต่ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับและในช่วงเวลาประมาณตี 3ก็มีรายงานว่า กองทัพอากาศอิสราเอลก็ปฏิบัติการเข้าโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในเลบานอนด้วยจนถึงตอนเช้า กองทัพอากาศอิสราเอลยังคงปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอน ตามการรายงานก่อนหน้านี้ได้ระบุว่าอิสราเอลได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้ชาวบ้านในกรุงเบรุตได้พากันออกให้ห่างถอยไปให้ห่างจาก ธนาคารหรือว่าสถาบันทางด้านการเงินที่ให้การสนับสนุนกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ หลังจากที่ได้มีการแจ้งเตือนแล้วว่าอิสราเอลจะเข้าทำการโจมตี อิสราเอลก็ปฏิบัติการโจมตีครับ กองทัพอากาศของอิสราเอลได้รับข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลครับในการที่จะให้หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลเข้าไปทำการสืบค้นว่าสถาบันทางด้านการเงินของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์นั้นตั้งอยู่จุดไหนตรงไหนบ้างหลังจากที่ได้ระบุพิกัดชี้เป้าหมายอย่างชัดเจนแล้วก็ส่งข้อมูลไปยังกองทัพอากาศของอิสราเอลและกองทัพอากาศของอิสราเอลก็ปฏิบัติการเข้าทำการโจมตีครับการโจมตีด้วยความแม่นยำนั้นเป็นสิ่งที่อิสราเอลได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่าอิสราเอลรู้วิธีที่จะเข้าถึงเป้าหมายและรู้วิธีที่จะเข้าทำการโจมตีและจะเป็นการโจมตีอย่างแม่นยำและในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นการโจมตีอย่างแม่นยำครับ นี่เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่กองทัพอากาศของอิสราเอลเข้าทำการโจมตีครับบริเวณใกล้ๆกับสนามบินในเบรุต จะสังเกตเห็นได้ว่ากลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นมานั้นก็อยู่ไม่ไกลจากจุดที่เครื่องบินจอดอยู่ครับ ก็คงจะเป็นในพื้นที่บางส่วนในสนามบิน แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่าอาคารที่กองทัพอากาศอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีนั้นมีชื่อว่าอาคารอันมานา การโจมตีด้วยความแม่นยำและระเบิดที่ใช้ในการโจมตีนั้นมันก็มีอานุภาพในการทำให้อาคารดังกล่าวพังถล่มยุบลงไปครับไม่มีการรายงานผลกระทบที่เกิดขึ้นว่ามีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตหรือไม่ แต่ว่าถ้าเป็นชาวบ้านนั้นหลังจากที่ได้ยินคำเตือนจากอิสราเอลก็คงจะมีการพากันอพยพออกจากพื้นที่ครับเพราะว่าอิสราเอลได้มีการแจ้งเตือนประชาชนให้ทราบก่อนที่จะเข้าทำการโจมตี การที่อิสราเอลได้มีการแจ้งเตือนประชาชนให้ทราบ ว่าอิสราเอลจะเข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในกรุงเบรุตนั้น มันก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้ประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ได้รับอันตรายจากการโจมตีดังกล่าว ถามว่าสมาชิกกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ทราบหรือไม่ว่าอิสราเอลเข้าทำการโจมตีแอดมินคิดว่าคำประกาศของอิสราเอลนั้นเป็นคำประกาศโดยทั่วไปครับดังนั้นทั้งประชาชนทั่วไปและสมาชิกของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ก็ทราบ การที่อิสราเอลได้ประกาศแจ้งเตือนครับดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าอิสราเอลเข้าทำการโจมตีแต่พวกเขาก็ไม่อาจที่จะยับยั้ง มิสไซล์หรือว่าระเบิดทางอากาศที่อิสราเอลใช้ในการโจมตีจุดปฏิบัติการหรือสถานที่ของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้ แต่สมาชิกกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ก็สามารถที่จะพากันออกไปจากพื้นที่อาคารดังกล่าวได้ครับถ้าพวกเขาได้ทราบว่าอิสราเอลจะเข้าทำการโจมตีดังนั้นพอได้ยินปุ๊บพวกเขาก็จะต้องตัดสินใจว่า จะเลือกที่จะอยู่ในอาคารต่อไปหรือว่าเลือกที่จะออกจากอาคารดังกล่าว คำประกาศนี้ก็เป็นคำประกาศโดยทั่วไปครับ สมาชิกกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ก็รู้แน่นอน ดูจากสิ่งที่กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ปฏิบัติการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในเลบานอนนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าการโจมตีแต่ละครั้งซึ่งเป็นการโจมตีในเขตที่อยู่อาศัย ในเขตผู้คนหนาแน่นนั้น อิสราเอลได้มีการประกาศให้รับรู้โดยทั่วกันอย่างชัดเจน และมีจุดประสงค์ในการที่จะทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่สนับสนุนการปฏิบัติการของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ครับ การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานนั้นอาจจะไม่ได้พุ่งเป้าทำการโจมตีไปที่ บุคคลหรือว่าสมาชิกของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์โดยตรง ถ้าเป็นการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่สนับสนุนกลุ่มเฮชบอลเลาะห์อาจจะมุ่งเน้นไปในด้านที่ว่าเป็นการทำลายสถานเหล่านั้น เป็นการทำลายอาคารที่จะไม่ให้สมาชิกกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ไปใช้การได้อีก คือคล้ายๆกับว่าเป็นการโจมตีเพื่อไม่ให้กลุ่มเฮชบอลเลาะห์มีอาคารสำหรับทำกิจกรรมใดๆ ดังนั้นถ้าอิสราเอลทำการโจมตีแบบนี้และกลุ่มเฮชบอลเลาะห์มีการเคลื่อนย้ายสถานที่บัญชาการ เคลื่อนย้าย จุดปฏิบัติการไปยังอาคารใดๆ ถ้าอิสราเอลได้มีการส่งหน่วยข่าวกรองเข้าไปและทราบว่ากลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้เคลื่อนย้ายไปที่ไหน แอดมินก็คิดว่าอิสราเอลก็คงจะมีการโจมตีอีกครับ ตรงไหนก็ได้ที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ไป ใช้เป็นสถานที่ในการปฏิบัติการ ใช้เป็นสถานที่ในการบัญชาการ หรือใช้เป็นสถานที่ในการผลิตหรือประกอบอาวุธที่จะสนับสนุนกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ อิสราเอลก็จะดำเนินการโจมตีครับ แอดมินคิดว่าก็น่าจะเป็นแบบนี้ หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลก็คงจะมีกระจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆครับ ในเลบานอนด้วย ดังนั้นอิสราเอลจึงได้มีการระบุพื้นที่อย่างชัดเจนว่า ฐานปฏิบัติการของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์อยู่ตรงไหนบ้าง แม้กระทั่งฐานปฏิบัติการใต้ดิน ศูนย์บัญชาการใต้ดินของผู้นำสูงสุดกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในกรุงเบรุต ที่เคยถูกกองทัพอากาศอิสราเอลเข้าทำการโจมตีนั้น ฐานเหล่านั้นมันควรจะเป็นความลับสุดยอด และก็ อาจจะไม่มีใครรู้ได้ว่าพื้นที่อุโมงค์ใต้ดินลึกลงไปนั้น เป็นฐานบัญชาการหรือศูนย์บัญชาการสั่งการของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ซึ่ง ในพื้นที่ใต้ดินเหล่านั้นก็เป็นสถานที่ที่ผู้นำระดับสูงของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์เข้าไปใช้งานเป็นประจำ พื้นที่เหล่านี้แอดมินคิดว่ามันคงจะเป็นพื้นที่ที่ถูกปิดไว้ให้เป็นความลับ แต่ว่าหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลนั้นก็สามารถค้นพบได้ ก็เป็นไปตามที่อิสราเอลได้ประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าเรารู้วิธีที่จะเข้าถึงเป้าหมาย เรารู้วิธีที่จะเข้าโจมตีและจะโจมตีอย่างแม่นยำ ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลหรืออยู่ไกลออกไปอีก ในตอนเช้าของวันนี้ 21 ตุลาคม 2024 กองทัพอิสราเอลได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายบางแห่งในทางตอนเหนือของฉนวนกาซาครับ ในเชครัตวัน จุดที่มีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมานั้นอยู่ในพื้นที่เชครัดวันครับตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอล และในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนกองทัพอิสราเอลยังคงโจมตีพื้นที่เป้าหมายของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ ที่อยู่บริเวณริมชายแดนเลบานอนอิสราเอลต่อไปครับมีกลุ่มควันสีดำสีเทาสีขาวพวยพุ่งขึ้นมาเป็นหย่อมๆและนอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าโดรนคามิกาเซ่ของอิสราเอลได้พุ่งทะยานเข้าใส่ยานยนต์หนึ่งคันที่อยู่บริเวณหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของเลบานอนครับ ยังมีการรายงานผลกระทบที่เกิดขึ้นครับว่าอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีสมาชิกกลุ่มเฮชบอลเลาะห์หรือไม่หรือว่าเป็นบุคคลสำคัญอื่นๆของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ และในขณะเดียวกันกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ยังคงโจมตีเข้าใส่พื้นที่หมู่บ้านทางตอนเหนือของอิสราเอลอย่างต่อเนื่องโดยการใช้ขีปนาวุธและมิสไซล์ หน่วยต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลก็ได้เข้าทำการยิงสกัดกันครับเสียงสัญญาณเตือนภัยทางอากาศได้แจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบเป็นระยะระยะ การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปอิสราเอลได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะทำการโจมตีสถาบันทางด้านการเงินของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ต่อไปนับตั้งแต่นี้และภายหลังจะมีการรายงานว่าอิหร่านสนับสนุนกลุ่มเฮชบอลเลาะห์อย่างไร สวัสดีครับ